โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight Mobile แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่น The Spirit นั่นเอง The Spirit หรือน้องรินนั่นเองครับ ถ้าผมพูดไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะ พอดีว่าผมอัดตอนกลางคืนนะ แล้วหมอเขาบอกว่าให้ใส่รีเทนเนอร์ไว้ตลอดเวลา <laughs> มันก็เลยจะพูดจอจานได้ไม่ค่อยชัดนะครับ หรือตัวอักษรบางตัวไม่ค่อยชัดเนาะ ก็เคยเห็นคนบอกว่าเล่น The Spirit เนี่ย ถ้าเกิดไม่ใส่หูฟัง เราจะเล่นได้หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างยากนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะครับ ก็อันนี้ผมจะมาอัดคลิปเล่น The Spirit แบบไม่ใส่หูฟัง แต่ว่าในตัวเกมเนี่ย ผมจะใช้เป็นเสียงของเกมเพลย์อย่างเดียวนะครับ จะไม่มีการพูดใดทั้งสิ้นเนาะ เพราะว่าผมจะถอดหูฟังเล่นแล้วเดี๋ยวเสียงพัดลมมันจะเข้านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูเลย ตอนนี้คือตอนโซนปรับเสียงอะทุกคนจะเห็นแถบส้มๆ อันนี้คือผมใส่หูฟังอยู่นะ แต่ถ้าเกิดผมถอดหูฟังเดี๋ยวมันจะเป็นอีกแบบนึง ซึ่งเดี๋ยวในเกมมันจะสังเกตความแตกต่างได้เลยครับ ก็ตอนนี้เรายังไม่มีเรียกว่า Add-on หรือว่า Offering ที่เป็นของตัว The Spirit โดยตรงเนาะ เดี๋ยวผมก็จะมาหาของให้มันก่อน พูด The Spirit แล้วมันยากมากเลยอะตอนเนี้ย ช่วงนี้น่าจะน่าเบื่อนิดหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปแยกไว้อีกทีนะ ถ้าเกิดใครรำคาญก็สามารถกรอไปดูตอนที่อยู่ในเกมเพลย์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่รำคาญหรืออยากฟังก็มานั่งฟังผมบ่นก่อนก็ได้ น่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งแหละ ก็น่าจะประมาณเกือบ10 นาทีอยู่นะ จนกว่าบัตรพอยต์ผมจะหมด เว้นซะแต่ว่าเราจะมีโมลิแดงอยู่แล้วนะ มีอยู่ตั้ง3อัน กูไปหาทำไม ไม่เป็นไร คิดซะว่าเราไปหาพวกนี้เนาะ อันนี้ความเร็วในการชาร์จ ความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็อันนี้เป็นระยะเวลาเพิ่มขึ้นเนาะ เราจะเอาชาร์จเร็วกับมองรอยเลือดไปนะ แล้วก็เดี๋ยว perk เดี๋ยวเราจะมาจัดกันนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ที่ดินผีสิงไปแล้วก็ประจุไฟฟ้าเนาะ ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วแหละ ผมจะใส่ไอหาคนต้นเกมไว้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ The Spirit ก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยครับ อย่าลืมนะ เดี๋ยวในเกมผมจะให้ทุกคนดูว่าผมไม่ได้เปิด ผมไม่ได้ใส่หูฟังนะครับ จำไว้นะ มีแถบสีส้มแปลว่าใส่หูฟังนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีแปลว่าผมถอดหูฟังแล้ว จะเป็นยังไงก็ไปรอดูกันเลยครับ โอเคครับ ก็ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับตาเมื่อกี้ ก็เป็น gameplay เล็กๆน้อยๆนะ ที่ผมเอามาโชว์ให้ทุกคนดูนะครับ ก็เป็น gameplay ที่เก็บ4เหมือนเดิม เนี่ย เดี๋ยวคอยดู นี่ผมก็ เดี๋ยวผมขอเซ็นเซอร์ชื่อแป๊บนึงพอดีว่า ชื่อเขา ไม่ค่อยน่านำมาเปิดเผยเท่าไหร่นะ เนื่องจากว่ามีเด็กดูเยอะด้วยนะ ก็สำหรับคนที่ผมคิดว่า perk น่าจะโอเคมากที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็น เมกโทมัส rank 11เนี่ยแหละ เพราะเขามี perk sprint นะ สังเกตได้ง่ายๆ คือตอนที่ผมไล่เขาอะ ตอนที่ผมไล่เขาเลยนะ คือเขาจะเป็นคนที่วิ่ง <laughs> จุกได้นานที่สุดแล้ว นะ แล้วเขามี perk เบาสบาย มี perk เกมเล็ก เอาไว้หาโทเทมด้วย แล้วก็มี ความหวัง ก็ถือว่า perk ครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับ แต่สำหรับผมก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน ก็จะมี ที่ดินผีสิง อันนี้นะ ก็คือถ้าเกิดใครทำลายคำสาปผมเนี่ย ก็จะทำให้ทุกคนในทีมติดสถานะ ปลอดกำบัง หรือว่าตีทีเดียวล้มนั่นเอง ต่อมาคือประจุไฟฟ้านะครับ ก็อย่างที่ทุกคนได้ดูกันในเกม หลังจากที่ผมตีผู้รอดชีวิตล้ม เครื่องปั่นไฟใกล้ๆจะระเบิดแล้วก็สูญเสียความคืบหน้านะ ต่อมาจะเป็นผู้ไล่ล่ามรณะนะครับ ก็ จะทำให้เราเห็นออร่าของผู้รอดชีวิตตอนต้นเกม เป็นเวลา 8 วิ และอันสุดท้ายที่ผมไม่ได้โชว์ให้ทุกคนดูคือโทสะแห่งวิญญาณร้าย ก็คือถ้าเกิดผมทำลายแท่นไม้ประมาณ 3 แผ่น ครั้งต่อไปที่ผมโดนสตันเนี่ย แผ่นไม้จะหายไปเลย คือโดนทำลายไปโดยสิ้นเชิงโดยที่ผมไม่ต้องทำลายเองประมาณนั้น ก็เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับการเล่น The Spirit ก็เดี๋ยวผมได้เซตหนึ่งมาแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นที่ดินผีสิงออกนะ แล้วผมจะเอาเป็นอันนี้ใส่แทน ทนทายาทของฮิวิลลี่ สอง perk เนี่ย combo กันอะเขาเรียกว่าเซตนรก คือ ตัว perk เนี้ยจะลด การ stun จะกัน stun ได้ 40% แล้วก็ทำให้เรา กัน stun ปุ๊บ เราก็มาทำลายแท่นไม้ได้ไวขึ้น ความจริงถ้าเกิดอันเนี้ย ในคอมนะ มันจะเป็นเซตนรกนะครับ แต่ถ้าเกิดใน มือถือตอนนี้ผมว่า เซตนรกสำหรับลินจริงๆนะ ไม่ใช่ทนทายาทกับ ไอ้โทสะแห่งวิญญาณร้ายหรอก มันต้องเป็นโทสะแห่งวิญญาณร้ายกับ perk กระทืบไวของแท็ปเปอร์ มันน่าจะเข้ากันมากกว่านะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆของรินนะ ก็คือใน mobile ในมือถือจะเล่นง่ายกว่าในคอมอยู่หน่อยนะครับ เพราะว่ามันมี ตำแหน่งของผู้รอดชีวิตบอกอยู่ แล้วก็ ขึ้นอยู่กับ add-on ที่เราใส่เข้าไปด้วย อย่างเช่นเมื่อกี้ ถ้าเกิดทุกคนสังเกตตอนที่ผม fade ไล่คนเจ็บนะ เราจะเห็นเลือดเขา แดงมากๆ คือเราจะเห็นเลือดเขาชัดมากๆ พอผมใส่อันนี้ไป แว่นตาของพ่อ ทำให้เรามองเห็นรอยเลือดตอนที่เราใช้ skill fade เนาะ และอีกอันนึงผมก็เอาเป็น เฟดไวมา ก็คือเอาลดเวลาชาร์จเฟดนั่นแหละ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเล่น รินหรือว่า The Spirit โดยที่ไม่ใส่หูฟัง ก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ได้รับความรู้จากคลิปนี้มากๆนะครับ ถ้าเกิดถามว่า เฮ้ยทำไมพี่ถึงไม่ค่อยพูดคำหยาบเลยในคลิปนี้ ปกติเห็นพูดคำหยาบเยอะมากๆเลยนี่ ตอนนี้ตอนกลางคืนแล้ว และก็ทุกคนในบ้านนอนหมดแล้ว และ ห้องผมยังไม่มีที่เก็บเสียง ฉะนั้นผมยังไม่สามารถที่จะใช้คำหยาบอะไรได้ แล้วก็ การเล่นตัว Killer มัน ไม่ได้ปวดหัวเท่า Sur เอาง่ายๆนะ เล่น Sur อะ มึงเจอทีมโง่ๆ โอเค เล่น Sur กูเจอทีมโง่ๆที่แบบวิ่งเข้าไปหาผี ไม่ยอมปลด trap ไม่ยอมดู trap ให้เพื่อนอะไรอย่างนี้ โอเค แบบวิ่งไปหา trap วิ่งไปปลด วิ่งไปทำให้ dummy มันเกิดประมาณนี้ ฉะนั้นอันนั้นก็จะประสาทกินอยู่นานหน่อย แต่เล่น Killer เราแค่เดินเข้าไปตี ตี ตี ตีล้มจับแขวนหยิบ mori มาแขวนทีนึงปุ๊บ อีกทีนึงตีล้มปุ๊บฆ่าเลย จบ เราไม่ต้องซีอะไรมากเหมือน Sur Killer มันง่ายกว่า Sur เยอะเลยเกมเนี่ย ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Albino L ของผมด้วยนะครับ และถ้าอยากให้ผมทำสอนเล่น Killer ตัวไหนก็ พิมพ์บอกไว้ในช่องคอมเมนต์ได้นะ ถ้าคลิปนี้ไลค์ถึง 15 ไลค์นะครับ เดี๋ยวผมจะมานั่งทำของตัวอื่นๆด้วย รอบหน้าผมจะลองเซตนรกของลินดูบ้าง เซตนรกใน mobile นั่นก็คือ พละกำลังอำมหิตของ Trapper กับโทสะแห่งวิญญาณร้ายของลิน อันนี้คือเซตนรกในมือถือนะ แต่ถ้าเซตนรกในคอมเดี๋ยวผมจะ ไป stream อีกทีหนึ่ง ฉะนั้นถ้าคุณอยากดูก็ กด sub กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ และเวลาที่ผมไลฟ์ ไม่ว่าจะตอนไหนคุณจะได้รับการแจ้งเตือนก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขาเลย สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ โอ้ยลิ้นพันเมื่อกี้ <laughs> ก็ไว้เจอกันคราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย